ยาเสพติด นี่มันก่อให้เกิดความเดือดร้อนหลายอย่าง โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ทั้งราชการ ตำรวจ โรงพยาบาล เอกชนต่างๆ เดือดร้อนหมดและสิ้นเปลือง คนทั่วประเทศก็สิ้นเปลือง แทนที่จะมีเงินทอง มีทุนมาสร้างบ้านเมืองให้สบาย ให้เจริญ มัวแต่ต้องมาปราบปรามยาเสพติด มัวแต่ต้องมาเสียเงินค่าดูแลรักษา ทั้งผู้เสพยา ผู้เป็นคนเดือดร้อนอย่างนี้ก็เสียเงิน และเสียชื่อเสียง พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ยาเสพติดเป็นปัญหาสำคัญระดับชาติที่รัฐบาลถือเป็นนโยบายที่ต้องเร่งดำเนินการแก้ไขอย่างจริงจัง ทั้งนี้เพราะปัญหายาเสพติดที่มีการแพร่ระบาดในทุกพื้นที่ของประเทศไทย ได้ทวีความรุนแรงมากขึ้น ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม รวมทั้งทางด้านการเมืองและความมั่นคงของประเทศ พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในกลุ่มเยาวชน การดื่มสุรา สูบบุหรี่ เที่ยวกลางคืน การพนัน การทะเลาะวิวาท ติดเกม การใช้สื่อลามกอนาจาร ความฟุ่มเฟือย และวัตถุนิยมเกินฐานะ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับนักศึกษากศน.อำเภอสามโคก จึงดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว นำโดยนางสาวเพียงหทัยแก้วดวงงาม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสามโคก โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ครู อาจารย์ ที่ปรึกษา และนักศึกษา ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข เป็นแบบอย่างที่ดี สามารถดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ ช่วยพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป กศน.อำเภอสามโคก เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดปทุมธานี ดำเนินการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย มีนักศึกษาทั้งสิ้น 788 คน ดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่อง เพื่อฝึกและส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนที่สนใจ นำไปต่อยอดสร้างรายได้ สร้างอาชีพอย่างมีคุณภาพ ดำเนินการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ส่งเสริม บริการความรู้ ทั้งในรูปแบบห้องสมุด ที่มีบริการด้านหนังสือที่หลากหลาย และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอื่นๆ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูล ความรู้ที่ทันต่อเหตุการณ์ สถานการณ์ยาเสพติดในกลุ่มเยาวชน ยังคงมีสัดส่วนที่สูงขึ้นในกลุ่มผู้เสพ โดยเฉพาะเยาวชนอายุ 13-18 ปี ยังคงเป็นกลุ่มหลักที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งพบทั้งที่อยู่ในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา สำหรับกศน.อำเภอสามโคก พบว่ากลุ่มเยาวชนที่มีโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องกับยาเสพติด มากกว่ากลุ่มช่วงอายุผู้ใหญ่ ตัวยาที่แพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องคือ บุหรี่ สุรา และพืชที่มีสารกล่อมประสาทประเภทกระท่อม พฤติกรรมเช่นนี้ทำให้กศน.อำเภอสามโคกตระหนักถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้น จึงมีการปรึกษาหาวิธีการโดยใช้หลักยุทธศาสตร์ มาตรการ 5 ด้าน และกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ โดยมีการบูรณาการความร่วมมือจากเครือข่าย ทุกภาคส่วนเพื่อให้ความรู้ขับเคลื่อนกระบวนการป้องกัน แก้ไขและคัดกรอง ส่งต่ออย่างเป็นระบบ หลังจากขับเคลื่อนการดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน ด้านการป้องกัน ด้านการค้นหา ด้านการรักษา ด้านการเฝ้าระวัง และด้านการบริหารจัดการ โครงการสถานศึกษาสีขาว โดยมีกิจกรรมห้องเรียนสีขาว กิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้แสดงความสามารถในการทำงานในฝ่ายต่างๆ ทั้ง 4 ฝ่าย ทุกคนช่วยกันทำงาน ช่วยกันสอดส่องดูแลซึ่งกันและกัน มีครูที่ปรึกษาที่กำกับดูแลพฤติกรรม 10 เสี่ยงต่างๆ และคอยให้คำปรึกษาแก่ลูกๆนักศึกษา ทำให้ยอดผู้ใช้สารเสพติดกศน.อำเภอสามโคกลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข กศน.อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ มาตรการด้านการป้องกัน กศน.อำเภอสามโคก มีห้องเรียนสีขาว กศน.ตำบลจำนวน 11 ห้องเรียน มีการดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ครบทุกห้องเรียน อยู่ในระดับดีเด่น คิดเป็น100%มีแบบสรุปผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวครบทั้ง 11 ตำบล ครอบคลุมทุกพื้นที่ในอำเภอ จัดทำโครงสร้างคณะกรรมการห้องเรียนสีขาวทุกห้องประกอบไปด้วยกศน.ตำบล 11 ห้องเรียน ประชุมคณะกรรมการห้องเรียนสีขาวแต่ละห้องเรียนประกอบไปด้วยกศน.ตำบล 11 ห้องเรียน จัดทำบันทึกการปฏิบัติงานห้องเรียนสีขาวประจำห้องเรียนทุกห้องเรียน สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น รางวัลห้องเรียนสีขาวดีเด่นจำนวนกศน.ตำบล 11 ตำบล รางวัลแกนนำนักศึกษาดีเด่น รางวัลการประกวดเรียงความทักษะชีวิตห่างไกลยาเสพติดจำนวน 4 คน รางวัลประสบผลสำเร็จในการเลิกใช้สารเสพติดจำนวน 6 คน รางวัลการประกวดโครงงานเรื่องต้านภัยยาเสพติดจำนวน 5 ตำบล สถานศึกษามีการดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การมีส่วนร่วมของนักเรียนนักศึกษาในการขับเคลื่อนสถานศึกษาสีขาว มีแบบคัดกรองนักศึกษากศน.อำเภอสามโคก สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร และการทะเลาะวิวาท มีการเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ปีการศึกษา 2565 มีกิจกรรมโครงการรณรงค์กิจกรรมไวท์โซนสถานศึกษากศน.อำเภอสามโคก มีโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักศึกษากศน.อำเภอสามโคก มาตรการด้านค้นหา มาตรการด้านค้นหา มีแบบสรุปข้อมูลนักศึกษารายบุคคล การเยี่ยมบ้าน จัดเก็บข้อมูลนักศึกษารายบุคคล และรายงานผลผ่านไกด์แอป มีแบบบันทึกการคัดกรองนักศึกษากศน.อำเภอสามโคก แบบรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในสถานศึกษาภาคเรียนละ1ครั้ง มาตรการด้านรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข นั่นคือสาธารณสุขอำเภอสามโคก มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษาทั้ง 11 ตำบล มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ทั้ง 11 ตำบล และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการคลินิกเสมารักษ์ มีตู้เสมารักษ์ทั้ง 11 ตำบล และมีการรายงานการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์หรือแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท สถานศึกษามีการตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท มาตรการด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการกำหนดยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และมีการวางแผนงานโครงการ มีมาตรการการลงโทษ มาตรการสร้างขวัญกำลังใจ และมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ มีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว มีการบันทึกการใช้ห้องกิจกรรม มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย อำเภอสามโคก โดยนายอำเภอสามโคก เรือนจำจังหวัดปทุมธานี สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสามโคก และองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอสามโคก สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการติดตาม การกำหนดปฏิทินการติดตาม การรายงานผลอย่างต่อเนื่อง